อาหารเร่งเผาพุงลดน้ำตาลในเลือดได้แบบเร็วสุดๆ นั่นก็คือแตงกวานะครับ แตงกวาช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย ช่วยควบคุมเบาหวาน แล้วก็ช่วยลดพุงได้นะครับ แตงกวา 100 กรัม มีแค่ 16 กิโลแคลอรี่ แทนข้าวขาว 1 ทัพพีด้วยแตงกวา 1 ขีด แล้วแคลอรี่จะหายไปประมาณ 7 เท่านะครับ ต่อ 100 กรัมมีไฟเบอร์เกือบ 2 กรัม โซเดียมต่ำมาก และที่สำคัญนะ ใครที่เป็นความดันในเลือดสูง แตงกวามีโพแทสเซียมด้วย ใครเป็นความดันสูงต้องกินโพแทสเซียมให้ได้วันละอย่างน้อย 3,000 มิลลิกรัมนะครับ มีวิตามิน A ด้วยนะครับ ประมาณ 3.5 มีวิตามิน C นะครับ 4.5% มีวิตามิน K1 ที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดนะครับ วิตามิน D3 ช่วยในเรื่องของควบคุมน้ำตาล ควบคุมความดัน เพิ่มภูมิคุ้มกันแบบดีสุดๆ ต้องเลือก